กราบสวัสดีทุกคนด้วยฮะ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับ ที เอ วาย นะฮะ ช่องผมก็เป็นแต่ช่องกินรับประทานอาหาร ช่วงนี้ผมผอมลงนะ ผมไม่ค่อยได้กินข้าวทุกคน ผมยิ่งกินยิ่งผอมอะ สมมติวันนี้ผมกินห้ากิโลใช่ไหม พรุ่งนี้มา ลดไปห้ากิโลอย่างเงี้ย โอ้โห ก่อนอื่นเรามาประเดิมด้วย ไก่ป๊อปก่อนนะทุกคนดูดิ ขยับเข้าไปใกล้หน่อย ไก่ป๊อปมาเล่ทุกคน สไปซี่ไก่ก็มี ผมโพสต์คลิปนี้ประมาณ สี่ทุ่มนะทุกคน ไก่มันมีไขมันอิ่มตัวเยอะนะทุกคนรู้ปะ หกหก แป๊บนึงนะทุกคน ผมใช้ฟิลเตอร์อะไรอยู่วะเนี่ย โอเค ผมเปลี่ยนฟิลเตอร์แล้ว ผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมสีมันแปลกๆวะ เดี๋ยว part สอง part สองทุกคนดูตามติดตามมา part สองเลยนะ ดูคลิปนี้เสร็จอย่าลืมมาดู part สอง มีเฟรนช์ฟรายด้วยทุกคนดูดิ เอาหน้าขึ้นนะทุกคน จะได้สวย นี่ขึ้นนี้เลย เจ้าจอร์จมันยอดมาก ติดตามมา part สองทุกคน แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปตัดต่อ part สองแล้วกัน ผมขอดื่มน้ำก่อน